เดี๋ยวแล้วมึงไปไม่แล้วมึงมายืนตีอะไรคนเดียวล่ะเอ้ามันไหวไหมเนี่ยสักตัวเนี่ยทีมกูเนี่ยมันไหวไหม คนละหนึ่งไลน์นะน้องชายขออนุญาตแบนนาธานนะครับแม่งขี้โกงเกินนะตัวนี้เอาอะไรครับแล้วพี่ไทยชื่อพม่าแนะนำให้เลือกจอห์นสันเดี๋ยวนะสัญชาติไทยแต่มึงชื่อพม่า What What the ได้ดูเหมือนว่าตานี้พี่แกเนี่ยอยากจะเล่นจอห์นสันมากๆเลยนะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ขอแลกเลนนะ อ้าวแลกแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าพี่แกเมาอะไรนะครับพอถึงตาที่แกจะเลือกแล้วเนี่ย ใช่ครับแม่งเปลี่ยนครับแต่ว่าผมคิดในใจเขาอาจจะเอามาแก้ draft แหละนะครับก็เลยขอลานเซลอตไปก่อนนะ ใช่ครับแล้วกูก็ไม่ได้ทันคาดคิดนะครับแม่งกดฮานาบิอ่าฟิลิปปินส์คนนี้นะใช่ครับแล้ว draft ก็จะเสร็จสับนะครับแล้วพี่ไทยสัญชาติพม่าก็ได้ draft จอห์นสันมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วเปิดไป fight ต้นเกมที่เลนบนครับฮานาบิเก็บแบล็ก mlbb มาได้ครับนะ เอ็ม เอ็ม พม่าฝั่งตรงข้ามเก็บฮานาบิเราไปได้นะถือว่าลดแลกแจกแถมกันไปครับต้นเกมนะ
เฮ้ย
เอาไล่จอห์นสันตรงนี้ครับไปพลาดท่ามาให้แก๊ก mlbb โอ้โหโดนว้าไปหนึ่งทีนะฮะแล้วตรงนี้ผมมาไฟบนผมเจอหยิน หยิน อะไรหยินอะไรหยิน แต่ผมลานเซลอสนะครับผมรอเลย ผมรอที่เต่านะครับอ้าวอ้าวมึงเดินไปทำไม อ่าไปงัดมาให้ถือว่าสวย อ่าสวยสวยอย่างนี้กูแดด ขอรัดวะ ยิงอะไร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  ไม่รอดนะอย่างเงี้ยรอดยากครับช้างเอ๋อช้างเอ๋อ ช้าง เออเอาลาดกูอีกแล้วนะครับไม่เป็นไรนะ ถ้าเป็นตัวละครผู้ชายนี่กูด่าแน่นอนนะครับไม่ใช่นะฮะพูดเล่นนะแล้วตรงนี้ไฟล่างครับฮาดาบิไปเก็บโอ้เก็บสองเลยแลกจอห์นสันคนเดียวจัดว่าคุ้มนะเอาเรื่องนั้นเนี่ยไม่ธรรมดานะครับนี่ก็เป็นเกม solo rank นะครับ rank ตำนานนะครับ ตอนนี้ใกล้จะขึ้นเทพสงครามแล้วนะอีกแค่ห้าหกดาวนะครับและส่วนใครที่อยากได้ร้านเติมเกมราคาถูกเติมไวต้องนี่เลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมบนเว็บรับส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการชำระเงินที่หลากหลายใหม่ช่องทางการจ่าย S Play Later สะดวกเติมถูกเติมไวต้องร้าน Richman Shop เลยครับ แล้วดูเหมือนว่าตรงนี้ฮานาบิไปพลาดมาข้างล่างโดนแก๊กวาร์ปใส่โอ้โหแล้วตรงนี้ครับ mage เราโดนขังอยู่ในบ่อครับล่วงไปแล้วครับ ตรงนี้เราช่วยไม่ได้นะครับเรามาช้าไปแต่กูแดดไงกูเล่นไงเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะมึงจะเอาไหมหยินอ่ะหยินไม่เอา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  บอกแล้วพริ้วไหวดังสายน้ำดาบเบาหวิวดังสายลมแทงใครไม่จมกูตายเองอ่าอันนี้คือ สำนวนนะครับมันเกี่ยวกันไหมวะ แล้วดูเหมือนว่าตรงนี้จอห์นสันกูขี่รถไปไหนอ่ะอ๋อขี่รถขึ้นไปเฉย แต่กูมาอยู่จอห์นสันกูมาอยู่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 หยินจะแตกแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่งร่วงไหมฟันไม่เข้าฟันไม่เข้าฟันไม่เข้า ฟันฟันฟันนี่ไง double kill ไปดิ double kill แก๊กจะเอาเปล่าแก๊กจะเอาไหมแต่ก็อาจจะยังนะแล้วตรงนี้ผมมาเก็บปูกินดีกว่านะหาเงินหาทองนะครับหาหา อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วข้างล่างจอห์นสันขับรถนะครับ มันขับไปหาใครวะน่ะเอ้า ไม่เป็นไรกูแต่กูมาอยู่ปิดช้างเออครับปิดช้างเออช้างเออเจ็บแต่หยินเพิ่งออกมาจากบ้านหยินหยิน แล้วยังไงมึงอะหยินหยินมึงจะได้กลับบ้านไหมกูว่ามึงไม่ได้กลับแล้วหยินเออแต่เพื่อนมันมาว่ะคนด้วย เพื่อนมันมาว่ะกูจะเอาหยิน หยินอะหยินโอ้แม่งห่างไกลเหลือเกินว่ะ
แกไม่รอดแน่
โอ้โห กูตายครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกูน่าจะรอดยากละ สัตว์ แม่งมากันทั้งหมู่บ้านหมู่บ้านกูไม่มาสักคนเลยว่ะ ไม่เป็นไรครับยอมรับความผิดพลาดนะตรงนี้นะ เอาเราโดนจับมา เอาเอาเอา เตาสวยครับโอ้โหเป๊ะจัดเน็ตสวยจัดนะครับนะตัวละครสวยก็ยังล้าสวยอีกนะกูไม่ได้ชมนะพูดเล่นถอยก่อนเพื่อน enemy enemy ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นว่า enemy ไอ้สัสพูดผิด
Two thousand years later.
แล้วตรงนี้ผมเห็นเป้าหมายผมแล้วนะครับน้องช้างเอ๋อช้างเอ๋อช้างโอ้ไม่โดนไม่โดน โอ้ยโอ้ยเอามึงก็ได้อ้วนโอ้ยโอ้ย ปะเข้าไปล่วงเข้าไปดีอ้วน อ้วนตายแล้วอ้วนตายแล้วเหรออ้วนตายแล้วเหรอ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
หยินอยู่ตรงกลางนะครับ ปิดได้นะเพื่อนคีบเข้านะใส่มันเลยครับตรงนี้รอดยากครับช้างเออครับล่วงเข้าไปครับ ไฟตรงนี้ถือว่าปิดมาได้โอเคครับทีมกูนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะตอนนี้แต่หยินมาตรงกลางครับ โอ้ยหยินจับสวยครับหยินจับคนจีนกูลงไปแล้วครับแต่โอ้โหแม่งหนีไปได้นะ แล้วตรงนี้ผมมาเก็บเต่าดีกว่านะเก็บ object เอาโลมันมาว่ะ โลมันเล่นกับจอนนี่ผมอยู่นะเออนี่ครับแล้วกูตีของกูอยู่ดีๆมาลัดกูเฉยเลยอีเหี้ยนี่เอามันพันิดเป๊ะกว่านะตรงนี้ต้องให้มันไปก่อนนะแม่ง อะไรครับแล้วได้เกราะพลังสิ่งมาแล้วนะฮะแล้วดูเหมือนว่าหยินจะไล่เก็บตกชาวฟิลิปปินส์ผมไปอีกหนึ่งคนอีกแล้วโห อานาบิกูนะครับอ้าวอย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งยอมแพ้สิเอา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 อย่ายอมสินะแล้วจอนสันกูมันขับรถไปไหนอีกแล้ววะน่าเอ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 า เอาเอามึงขี่ไปไหนนั่นนั่นเอา ถอยก่อนน้องน้องมึงไปไหนถอยก่อน โอ้ยเหยียดแม่ อย่าไปอย่าไปเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งตีกันลืมเลย แต่เหมือนจะเป็นงานอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่าอ่าแต่อันนี้เออนะอันนี้เออแล้วปิดได้นะเพื่อนปิดได้นะเอามันก่อนเลยนะครับผม ปาดเข้ามาครับแม่งไม่ตายครับตายยากตายเย็นออกตัดเลือดหรือยังนะครับเราล่วงไปจากหยิน หยินหยินหยินแล้วไงหยินแล้วไงโอ้โหกูฟันไม่เข้าเลยนะ เอาเอาเอาวับได้แม่งทักทายกันแต่เช้าทักทายกันแบบนี้ลองจบไม่สวยนะน้อง กูนี่ไงโชว์สเต็ปกูโชว์สเต็ปนี่หลบหลบเป็นไงมาดิ ผมได้ร่ำเรียนมานะครับ แล้วเหมือนมันจะมาว่ะมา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  กลัวมึงแน่กลัวมึงแน่กลัวมึงแน่ตายเถอะโอ้โหพ่อมึงอืดชิบหายเอา โอ้โหเข้านวมเฉยเลยตัดโดนเข้าลังมวยแม่งเดี๋ยวแล้วมึงไปไม่แล้วมึงมายืนตีอะไรคนเดียวล่ะเอา เอ้า มึงจะตีทำไมเพื่อนเอ้าเอ้า เนี่ย เนี่ยมันไหวไหมเนี่ยสักตัวเนี่ยทีมกูเนี่ยมันไหวไหม เอาเอาเอาเออเดี๋ยวก็โดนเขาลาดอีกอะเอามึงไม่มีพันนิดน่ะ อืมกูว่าแล้ว เอ้าตายอีกอืมดีนะครับผม กลับประเทศมึงไปเลยเนี่ย รวมตัว อะไร กูตายไปเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยสวยเคคีปก่อนเคคีปเดี๋ยวเพิ่งบวกดิ โอ้โหไม่ฟังกันเลยนะครับนะ ตายหายแล้วเออนั่น ตายบราซิลโอ้โห มึงอีกแล้ว ขาประจำ แดช เออมึงถอยก่อนนะมันควรถูกแล้วเพื่อนหลอดเข้าบ้านแล้วถอยมาเอาตายอีกแล้วเอามึงเกิดมาตายอีกแล้วฮานามิไอสัตว์ อย่านะน้องมึงอย่าคิดนะ มึงอย่าคิดจะกดยอมแพ้นะกูเพิ่งได้สามง่ามเอง จึ๊บเนี่ยเป็นไง ตรงนี้ผมเคลียร์คีปก่อนนะไม่มันจะไปบวกหาพ่อมึงละวิ่งออกไปแล้วมึงวิ่งกลับมาคือเออเอาให้ได้นะตรงเนี้ย อย่าตายนะอ่าตายเออนั่นเจริญละมึงเปิดเขามึงตายเอง นะครับยกมาทั้งพวงแล้วยกมาทั้งขโยงแล้วมึงจะรอดยังไงมึงจะรอดยังไง เอาไอ้อ้วนนี่ก่อนเลยป่ะโอ้โหแม่งผิวเนาะผิวนะมึงเนี่ย ไอ้อ้วนอ้วนนี่ไงตายซะ แล้วหยิน ตั้งสนามมวยลุมพินีอยู่อ๋อมันขังจอห์นสันนี่ครับมามาปิดได้เพื่อนปิดได้ตายหนึ่ง แดดแดด carry มันเพื่อน carry กูแดดกูแดดกูแดด ตายตายอีกตัวหนึ่ง กูแดดออก มาเด มึงก็มาเดน้อง นั่นแหละมาเดน้องเคลียร์คลิปก่อนมึงจะวิ่งไปไหนเอ้าฮานามิไอ้สัส คีบอ่ะน้องคีบคลีปคลีปมึงรู้จักไหมคีบอ่ะเนี่ยเดี๋ยวบาแรกไปสองแบบนี้ดูท่าจะไม่ดีครับฮานามิกูไปล่วงมาอีกแล้ว เพื่ออะไรวะพวกเองเอาขี่รถไปไหนอีกแล้วนะมึงเนี่ยเอาเอาเอาขี่รถพาไอ้ที่นี่ไปตายเหรอ เอาเอา เอามาไหนๆก็จะแพ้แล้วมากูไปเองมามาแตก ไอ้อ้วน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 โอ้โอ้โอ้เออเออ ดูฮานามิครับสิบตัวละ มึงมาแจกขนมเหรอครับฮานามิโอ้โหฮานามิไอจอนโอ้โหฮานามิจอนสันนี่บวกกันสิบเก้าตัวแล้วนะ กูเหลือจะเชื่อนะครับป้างเข้ามาฮานามิกูตายอีกแล้วตัวที่สิบเอ็ดแล้วนะ อ่าซอย <laughs> ซอยซอยซอยแล้วตายเองอืมสเลอแล้วจูลงอืมเอาเข้าไปพวกมึงอะ เอาเข้าไป เออเออเอาเข้าไปโดนซะไป มึงเอ็นป้อมกูซะ แจ๊ะเออจึ๊บเออนั่น นั่น ให้มันได้อย่างนี้ ดาวไม่ลดนะครับเป็น ได้ เอ็ม วี พี นะ เดี๋ยวพาไปดูสกอร์นะครับผู้เล่นดีเด่นแห่งชาตินะครับโอ้พ่อมึงเถอะนะไอสัตว์